ในชีวิตที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย หลายครั้งที่เราลืมถามตัวเองว่า เรากำลังวิ่งตามอะไร วันนี้มาร่วมค้นหาคำตอบจากพระไตรปิฎกที่จะช่วยให้เรามีชีวิตที่เบาสบาย และมีความสุขอย่างแท้จริง ทุกสิ่งเป็นอนิจจัง พระพุทธองค์ตรัสว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง การยอมรับความจริงนี้ช่วยให้เราปล่อยวางความยึดติด และเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับปัจจุบัน ทำดีย่อมได้ดี สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน กรรมที่เราทำในวันนี้จะกำหนดผลในอนาคต การทำดีในทุกวันจึงเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตของเรา สติคือทางแห่งความสงบ สติคือกุญแจที่พาเรากลับสู่ปัจจุบัน การหายใจเข้าออกอย่างรู้ตัว ช่วยให้เราพบกับความสงบ ไม่ฟุ้งซ่าน และอยู่กับปัจจุบันได้อย่างเต็มที่ ความสุขแท้จริงอยู่ภายใน ความสุขที่แท้ไม่ได้อยู่ที่สิ่งของหรือสถานะ แต่คือใจที่สงบและรู้จักพอ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี การเจริญปัญญา ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก การเรียนรู้และใคร่ครวญช่วยให้เราเข้าใจธรรมชาติของชีวิต ใช้ชีวิตด้วยปัญญาและก้าวพ้นความทุกข์ ธรรมะจากพระไตรปิฎกไม่ได้ไกลตัวเราเลย แค่เรานำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ทุกคนสามารถเปลี่ยนชีวิตให้สงบสุข และมีความหมายได้ในทุกๆวัน เริ่มวันนี้เพื่อชีวิตที่เบาสบายกว่าเดิม